เหมือนกับการร้องเพลงครั้งนี้แฟนๆ request ไว้นะครับ คนที่ request ไว้ได้แก่แมนโปรเจกต์นะครับที่เขากำลังอัดอยู่ เขาบอกว่าเขาเป็นเกย์นะครับแล้วก็เขาก็อยากฟังเพลงนี้ลุงก็เลย
ผมบอก
ให้นะครับ แล้วก็คนที่ request มากมายที่เป็นเกย์นะฮะแล้วก็แล้วก็อยากฟังแล้วก็คนที่อ่านอยู่ก็เป็นเกย์นะฮะ
ไม่ได้
ลุงโดนบังคับนะครับเขาเขายัดเงินใต้โต๊ะมาให้ลุงนะฮะ
โอ้ใช่เลยอ่ะ
โอ้แรงมาก
โอ้โหลุง
เงียบเลยครับ
ลุงลุงลุงขอโทษ
แรงอ่ะ
นึกว่าลุงจะมอบเพลงนี้ให้แก่สคริปต์ซะอีก
โอเคสคริปต์เพลงนี้
เราเราจะทำจังหวะให้
สคริปต์จงฟังไว้ด้วย
User disconnected from your channel.
ต้องเปิดเพลงเราต้องร้องสดดิไอออน
เดี๋ยว
อ่ะใครขัดอะไรเมื่อกี้
ใครใครมันเขียน ซี เอส
ลงในสคริปต์ต่อสคริปต์ beatbox
ไม่มีอะไรเลย
Well I to get to know your name when I เดี๋ยวร้องเดี๋ยวเดี๋ยวร้องผิดร้องผิดเดี๋ยว Would take you rather number baby อ้าว baby All I know is that to me you don't like you love the fun. Open up your living arm. Want some, want some.
ลุงขำ
I set my sight on you and no one else will do. And I you gotta have my way now, baby. All I know is that to me, you don't like having fun. Open up your loving arm. One two, here I come. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, round, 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 round. You spin me right round.
พักกินน้ำครับ
เขาด่าลุงเกย์
ลุงลุงผมว่าลุงพักหน่อยดีกว่า
ลุง
พักกินน้ำ